สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกพี่ก็จะมารีวิวของรางวัลจากเพจล่าเกียรติบัตรกันค่ะ ของรางวัลนะคะก็จะมีถุงผ้ากับเข็มกลัดแบบนี้เลย ถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็สามารถมาล่าเกียรติบัตรได้ในเพจล่าเกียรติบัตรแม่วิทยาคมเลยนะคะ สามารถล่าเกียรติบัตรได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนเลย นี่นะคะของรางวัลของเรา ชิ้นแรกก็จะเป็นถุงผ้าใบใหญ่แบบนี้เลยค่ะ สามารถใส่อะไรก็ได้เลยนะ ถือว่าเป็นกระเป๋าสารพัดประโยชน์เลย น้องๆจะใส่ iPad ปากกาดินสอ สมุดหนังสือ โทรศัพท์ก็ได้ กระเป๋านะคะใส่กับชุดอะไรก็สวย ใส่ไปโรงเรียนก็ได้ ใส่ออกไปเที่ยวข้างนอกก็ยังได้ แถมมีเข็มกลัดจากเพจล่าเกียรติบัตรด้วยนะ เป็นเข็มกลัดที่ช่วยเพิ่มความสวยงาม สามารถนำไปติดถุงผ้า เสื้อหรือกระเป๋าก็ยังได้ อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของสุดยอดนักล่าเกียรติบัตร เป็นไงกันบ้างคะของรางวัลของเรา น่าสนใจใช่ไหมล่ะ สำหรับใครที่อยากได้ก็ไปสะสมเกียรติบัตรกันเยอะๆนะ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ